นาจเงินตรา ความยุติธรรมเราปกป้องรักษาให้สมนามผู้กล้าแห่ง DSI เกียรติศักดิ์เชี่ยวชาญซื่อสัตย์สามคำสามคำปฏิญาจากใจ เราพร้อมฟันฝ่าแม้จะยากเท่าไร DSI มีวินัยขยันอดทน
ทดสอบทดสอบครับ
ครับเรียน พี่น้องสื่อมวลชนครับ วันนี้กรมสอบสวนคดีพิเศษ ก็จะนำเสนอผลการปฏิบัติงาน เข้าปิดล้อมตรวจค้น แล้วก็จับกลุ่มผู้ต้องหากลุ่มแก๊งสแกมเมอร์นะครับซึ่งมีชาวต่างชาติร่วมกับคนไทย ซึ่ง เป็นไปตามนโยบายรัฐบาลที่ให้ ทุกหน่วยงานนั้น เร่งรัดในการ ป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางออนไลน์หรืออาชญากรรมทางไซเบอร์ต่างๆนะครับ เรื่องนี้สืบเนื่องจาก กรมสอบสวนคดีพิเศษ โดยกองคดีเทคโนโลยีและสารสนเทศ ได้รับเรื่องการร้องเรียน เกี่ยวกับการหลอกลวง ฉ้อโกง ทางออนไลน์ ซึ่งสืบเนื่องมาจากในยุค ที่มีการแพร่ระบาดของโควิดนะครับ ก็มีการหลอกลวงให้ซื้อ ถุงมือยางและอุปกรณ์การแพทย์ต่างๆนะครับ เราก็มีการมาตั้งเรื่อง ให้มีคณะพนักงานสืบสวน หลังจากการ เราพบว่า มีกลุ่ม ผู้กระทำความผิด ซึ่งเป็นชาวต่างชาติและคนไทยนะครับ ได้เข้ามาพำนักในประเทศไทย แล้วก็ ใช้เงื่อนไขต่างๆเพื่อให้สามารถอยู่ ในถิ่น ที่อยู่ในประเทศไทยได้ ไม่ว่าอาจจะเป็นการเขาเป็นครู สอน ภาษาต่างๆในโรงเรียน หรือว่าจดทะเบียนกับคนไทยนะครับ หลังจากนั้นก็ได้ไปเปิด บริษัท ขึ้นมา ในการที่จะหลอกลวงในการขายสินค้า แล้วก็มีการเปิดบัญชีม้านะครับ ซึ่งเราพบตอนนี้หลายร้อยบัญชีครับมากกว่า500บัญชี แล้วก็เปิดบริษัทประมาณ 100 บริษัทนะฮะ ซึ่งอยู่ระหว่างตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับ กลุ่มพวกนี้ก็จะมีการเปิดเว็บไซต์ ซึ่งเราพบว่ามี เว็บไซต์ที่เปิดขึ้นมาเนี่ยประมาณ 2,000 เว็บ ในการที่จะหลอกลวงขายสินค้าต่างๆนะครับ ก็เป็นแบ่งเป็นการหลอกลวงในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าเป็นการหลอกลวง เป็นเรื่อง การหลอก ให้หลงรักนะครับ หรือหลอกลวงในการขายสินค้า หลอกลวงประเภท มีคู่ค้ากันอยู่แล้วก็ปลอมตัวเป็นคู่ค้าเพื่อจะรับโอนเงินอย่างเงี้ยมีหลายรูปแบบนะครับ หลังจากที่ได้มีการสืบสวน ชัดเจนว่ามีการกระทำความผิดเกิดขึ้น ก็ได้มีการ ขอออกหมายจับกลุ่มผู้ต้องหา ซึ่งศาลท่านได้อนุมัติ เมื่อวานที่ปฏิบัติการอนุมัติทั้งหมด 24 หมายครับ แล้วก็ มีการตรวจค้นทั้งหมด 11 จุดใน 6 จังหวัดเมื่อวานนะครับ ซึ่ง ท่านรองวิษณุแล้วก็ทางผอ.เขมชาติก็ลงไปปฏิบัติการ แล้วก็มีการควบคุมการปฏิบัติ นะครับ หลังจากนั้นได้มีการจับกุมผู้ต้องหาจำนวน ในเมื่อวานนี้จับตัวผู้ต้องหา
เมื่อวานเจอ
7 รายนะครับ วันนี้มีเพิ่มเติมณปัจจุบันก็น่าจะประมาณ
10
อาจจะถึง 9 หรือ 10 รายนะครับ เดี๋ยวรออัปเดตข้อมูล อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวผู้ต้องหาก็จะ ถูกนำตัวมาควบคุม แล้วก็มีการดำเนินคดีแจ้งสิทธิ์แล้วก็สอบสวนดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย เรื่องนี้มีความเสียหาย ที่เกิดผลกระทบ ต่อความเชื่อมั่นในการซื้อขายสินค้าทางออนไลน์นะครับ รวมปัจจุบันมูลค่าน่าจะราวๆ 2,000 ล้านบาทนะครับ แล้วก็มีผู้เสียหายเป็นชาวต่างชาติด้วย น่าจะหลายประเทศ
15
ประมาณ 15 ประเทศนะครับ ซึ่งก็ส่งผลกระทบต่อชื่อเสียงในการทำธุรกิจในประเทศไทยนะครับ ก็กรมสอบสวนคดีพิเศษก็ตระหนักถึงในความสำคัญในเรื่องนี้ก็จึงออกปฏิบัติการ เมื่อวานนะครับ
พูดถึง
เดี๋ยวก็จะ
หยิบเงินคริปโตพูดถึง
แล้วก็มีเงิน คริปโตด้วยนะครับที่เราพบว่า กลุ่มผู้ต้องหาเนี่ยได้ใช้เทคโนโลยีคริปโตมาใช้ในการกระทำความผิด หรือมีการรับ จ่ายเงินเป็นคริปโตครับ เดี๋ยวจะขออธิบายตามแผนภูมิแล้วกันนะครับ เดี๋ยวนี้ออกมา
ใช่ไหมครับ
ครับในเบื้องต้นหลังจากที่ เราได้รับการร้องเรียนจาก ผ่านกระทรวงยุติธรรมก็ดี แล้วก็ ตรงมาที่กรมสอบสวนก็ดี ซึ่งประมาณ 30 เรื่องนะครับ รวมทั้งรับโอนคดีจากสน.ท้องที่หรือตำรวจท้องที่ แล้วก็มีการ บูรณาการข้อมูลจากหน่วยงานจากต่างชาติเนี่ย เราพบว่ากลุ่มผู้ต้องหากลุ่มนี้ได้เข้ามาพำนักอยู่ในประเทศไทย แล้วก็ใช้เงื่อนไขต่างๆที่จะอยู่ต่อนะครับ แล้วก็มีการมาเปิด เป็นกรรมการบริษัท อยู่ ปัจจุบันเราพบ 145 บริษัทนะครับ แล้วก็เปิดบัญชีธนาคารบัญชีม้าต่างๆเนี่ย512 บัญชี เท่าที่ตรวจพบขณะนี้นะครับ อันนี้คือพื้นที่ที่เขามีการ เปิด บริษัทหรือที่พำนักของชาวต่างชาติ แล้วก็ตรงนี้คือเว็บไซต์ปลอมที่มีการ เปิดขึ้นนะครับ แล้วก็มีการ พูดคุยในสื่อสังคมออนไลน์โฆษณาสินค้า ก็คือเป็นการโฆษณาขายสินค้าและบริการที่ไม่มีจริงนะ ตรงนี้เราพบว่าปัจจุบันมีกว่า 2,000 เว็บไซต์ที่มีเปิดขายซื้อสินค้า ซึ่งเขาจะ ทราบว่ากลุ่มเป้าหมายแล้วก็ประเทศต่างๆที่ต้องการสินค้าประเภทใดเขาก็จะหลอกลวงไปยังประเทศนั้นนะซึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมายครับ แล้วก็เราพบว่าปัจจุบันเนี่ยมีผู้เสียหาย ชาวต่างชาติ ซึ่งเป็นบุคคลและนิติบุคคลเนี่ย114 รายจาก 15 ประเทศนะครับมีทั้งไต้หวันตุรกี สหรัฐอาหรับอิมิเรตส์เนเธอร์แลนด์อียิปต์ สหราชอาณาจักรเวียดนามศรีลังกาสเปนออสเตรเลียสหรัฐอเมริกาญี่ปุ่น มาเลเซียนะครับ รวมทั้งผู้เสียหายชาวไทยด้วย และสิงคโปร์นะครับรวม 15 ประเทศ กลุ่มนี้ก็มีการหลอกลวงหลายรูปแบบทั้ง romance scam นะครับหลอกลวงให้เชื่อใจหลอกลวงให้รัก นะครับ Man in the Middle Attack อันนี้คือปลอมเป็นบริษัท คู่ค้านะครับ ต้นทางหรือปลายทางแล้วก็มีการโอนเงินก็โอนมาให้แทนที่จะโอนให้คู่ค้าก็จะโอนมาให้กับ ผู้ต้องหา ครับ ซึ่งตรงนี้เราพบผู้เสียหายจาก 6 ประเทศนะครับ แล้วก็มี phishing มีนะครับอันนี้หลอกให้กรอกข้อมูลนะ เหมือนที่เราเวลาเรา บางทีตัวเองเราก็เจอในการที่ เราหลอกให้กดเข้าไปในลิงก์แล้วก็ให้กรอกข้อมูลต่างๆ เขาก็จะชักจูงใจเราด้วยข้อความต่างๆนะครับ แล้วก็บริษัทที่เราพบว่ามีการเปิด โดยนอมินีนะครับ มีการโอนเงินมีการถอนเงินไปต่างประเทศมีการใช้คริปโตนะครับในการแลกเปลี่ยนเงิน นะครับ ซึ่งตรงนี้เรารับเป็นคดีพิเศษที่ 118/2566 นี่คือผู้ต้องหา ต่างชาติและก็หญิงไทยนะครับอันนี้ที่กลุ่มแก๊งที่ร่วมกันทำผิดที่มีการไปจับกลุ่มเมื่อวานนี้ครับ เมื่อวานได้มีการ operation นะครับแล้วก็มีการ ปฏิบัติการตรวจค้นจับกุมทั้งหมด 11 จุดใน 8 พื้นที่จังหวัดครับ ก็ มีจังหวัดกรุงเทพมหานครนครปฐมกระบี่นนทบุรีกาญจนบุรีจันทบุรีสมุทรปราการและก็สมุทรสาคร ครับ มีการตรวจค้น จับกุม มีตรวจค้นทั้งหมด 11 จุดนะครับ ปัจจุบันจับผู้ต้องหาได้ ข้อมูลณตอนนี้9รายเป็นชาวไนจีเรีย1ราย ชาวแคเมอรูน2รายแล้วก็ชาวไทย6ราย แต่คาดว่าเดี๋ยวก็จะมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ มูลค่าความเสียหาย แล้วก็การยึดทรัพย์สินปัจจุบันเนี่ยประเมินเป็นมูลค่าประมาณ 2,000 ล้านบาทนะครับ ก็มีการตรวจยึด hardware wallet 2ตัวมีทองแดง15ตันอันนี้ต้องตรวจสอบนะครับว่าเขา เอาทองแดงไว้ วัตถุประสงค์ใดหรือจะเป็นการฟอกเงิน ก็คือเอาทองแดงเนี่ย ซื้อทองแดงมาแล้วก็เพื่อส่งออกขายเป็นการฟอกเงิน มีรถยนต์รถกระบะรถจักรยานยนต์นะครับมีโทรศัพท์ แล้วก็มี แท็บเล็ตคอมพิวเตอร์ต่างๆสมุดบัญชีธนาคาร21เล่มนะครับ มี USB ที่ตรงนี้อาจจะขยายผลได้เพิ่มเติม มีธนบัตรมีพาสปอร์ต พยานเอกสารต่างๆครับแล้วก็ยึด CPU มาตรงนี้อาจจะขยายผลได้เพิ่ม ฉ้อโกงประชาชนโดยแสดงตนเป็นบุคคลอื่นนะครับร่วมกันฟอกเงินแล้วก็ร่วมกันเป็นซ่องโจรนะครับ แล้วก็ หลังจากนี้ก็คงมีการควบคุมตัวผู้ต้องหาแล้วก็จะนำตัว ไปฝากขังนะครับ บัญชีที่ตรวจยึดก็300กว่าบัญชี ก็คงจะมีการอายัดนะครับ แล้วก็ขยายผลไปเพิ่มเติมอีกจำนวนมากนะครับก็เรียนสื่อมวลชนมาเพื่อทราบ เดี๋ยวผู้เสียหายก็ทยอยมา แจ้งความเมื่อเขาได้รับ ข้อมูลและสื่อสารไปจากพนักงานสอบสวนหรือรับทราบการแถลงการจับกุมในครั้งนี้นะครับ มีอะไรสอบถาม
นี่เป็นเครือข่ายเดียวกันหมดเลยใช่ไหมครับ
เป็นเครือข่ายเดียวกันนะครับทั้งชาวต่างชาติแล้วก็ ใช้ชาวไทยในการร่วมปฏิบัติการร่วมสนับสนุนในการกระทำความผิดด้วยเพราะบางทีเขาเข้ามาเนี่ยเขาก็ต้องการ มีคนไทยเป็นพี่เลี้ยง
เขาเข้ามาเมื่อตอนปีไหนอะคะ
แต่ละคนจะแตกต่าง
แต่ละคนเนี่ยก็เข้ามาจะไม่พร้อมกันจริงๆผู้ต้องหาเนี่ยออกหมายจับว่า24รายนะ มีแต่ว่าช่วงนี้เราจับได้ประมาณ 9-10 ราย
มีจำนวนคนไทยกี่รายคะ
ต่างชาติ7ที่เหลือคนไทย ต่างชาติ7
ต่างชาติ7รายนะครับที่เหลือเป็นคนไทย
เขามีการชักชวนหมายถึงว่ามีกลุ่มคนมาอยู่นี่แล้วก็ไปชวนเพื่อนในประเทศมาทำหรือว่าเขารู้จักกันอยู่แล้วแล้วก็อีกอย่างคือคนไทยอะค่ะคือไปหลอกให้รักแต่งงานเพื่อที่จะมาทำแบบนี้เลยไหม
เดี๋ยว ให้ทางผอ.เขมชาตินะในการสืบสวนเรื่องลึกๆที่ต้อง
ครับ
ให้เจ้าหน้าที่
สำหรับกลุ่มชาวต่างชาตินะครับก็เป็นธรรมดาว่าคนรู้จักกันเวลาไปต่างประเทศเนี่ยอาจจะมีความรู้จักคุ้นเคยกันก็มีการชักชวนโน้มน้าวให้มามีรายได้เสริมที่ ไม่เหมาะสมหรือผิดกฎหมายอันนี้ในกลุ่มต่างชาติส่วนกลุ่มคนไทยที่เกี่ยวข้องนั้นเนี่ยนะครับก็จะเป็นไปในลักษณะของมาเกี่ยวพาราสีมาจีบเป็นแฟนหรืออาจจะเป็นรูปแบบอื่นๆชักชวนหลอกลวงให้มาร่วมธุรกิจในระยะแรกเนี่ยอาจจะเป็นธุรกิจที่มองไม่เห็นว่าเป็นธุรกิจสีเทาสีดำพออยู่ไปสักระยะหนึ่งเนี่ยก็เป็นส่วนร่วมในองค์กรอาชญากรรมได้ครับ
ตรงนี้เขาทำมานานแค่ไหนแล้วอะคะสำหรับ แก๊งนี้
ครับตั้งแต่ปี 2559 จากข้อมูลที่เราได้รับแต่อย่างไรก็ตามตัวกลุ่มผู้กระทำความผิดเนี่ยบางรายอาจจะ มีข้อมูลว่าอยู่ในประเทศไทยตั้งแต่ปี 2559 บางรายอาจจะเพิ่งเข้ามาได้ 2 ปี 3 ปี อย่าง หนึ่งในผู้ถูกจับกุมเมื่อวานนี้ก็เข้ามาอยู่ได้ประมาณ 5 ปีนะครับแล้วแต่บางคนเข้ามาระยะหนึ่งแล้วก็ออกไปบางคนอาจจะอยู่ยาวด้วยความที่ไม่ได้มีเฉพาะในเรื่องการก่ออาชญากรรมนี้ก็จะมีในเรื่องการประกอบธุรกิจอื่นด้วยนะครับ
ธุรกิจอื่นที่เขาประกอบจะเป็นการแอบแฝงหรือว่ามีรายได้จริงหรือว่าใช้เพื่อเป็นฉากบังหน้า
มีรายได้จริงครับอันนี้เฉพาะบางส่วนแต่ไม่ได้สมดุลหรือสอดคล้องกันกับ เส้นเงินที่เราตรวจสอบพบสมมุติธุรกิจนี้เนี่ยน่าจะมีรายได้เข้ามาเนี่ย ไม่กี่ล้านบาทแต่กลับกลายเป็นเส้นเงินที่เกี่ยวข้องกับการกระทำผิดเนี่ยเข้ามามีจำนวนมากกว่าจำนวนหลายเท่าครับไม่มีความสมดุลครับ
เห็นบางคนเป็นครูสอนเรียนสอนภาษาด้วยเขาเป็นเพียงอาชีพเสริมหลอกบังหน้าหรือว่าเขาทำควบคู่กันไป
ตรงนี้เราอาจจะชี้ชัดไม่ได้ว่าเป็นอาชีพเสริมหรือว่าใช้เพื่อประโยชน์ในการที่อยู่ในประเทศไทยได้สะดวกนะครับแต่อย่างไรก็ตามส่วนใหญ่ของกลุ่มผู้ต้องหาที่เป็นชาวต่างชาตินั้นเนี่ยเราพบว่าวีซ่าหรือใช้ในการที่แสดงกับทางเจ้าที่ตรวจคนเข้าเมืองในการที่ยื่นขออยู่ต่อในราชอาณาจักรส่วนใหญ่จะเป็นครูนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นอ้างว่าเป็นนักศึกษาในสถาบันการศึกษา ครับ
คือเหมือนเขาอ้างว่าเป็นครูใช่ไหมแต่เดี๋ยวต้องไปตรวจ
ครับ
เช็คอีกทีว่าเป็นครูจริงมีรายได้จริงสอนจริงหรือเปล่ามีรายได้ ถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าทำควบคู่กันไป
ไหม
ก็เป็นครูเพื่อบังหน้าอีกทีแล้วก็ อีก อาชีพหนึ่งก็มาหลอกลวงทั้งชาวต่างชาติแล้วก็คนไทยนะครับ
ถ้าเกิดว่าสมมติว่าเป็นครูจริงๆแล้วเช่นอาจจะหมายถึงว่า มีการสอนจริงๆนะฮะโรงเรียนก็อาจจะ
บางคนสอนจริงครับ
มีความเสี่ยงอย่างใดอย่างหนึ่ง
ใช่ถูกต้องครับ
ใช่บางคนสอนจริง
อันนี้พอเรา ถูกดำเนินคดีแล้วเดี๋ยวเราก็ต้องแจ้งไปยังสถานที่ศึกษาต่างๆแล้วว่าให้เขาระมัดระวังหรือว่ามีเหยื่อที่อยู่ในโรงเรียนในอะไรบ้างหรือเปล่าซึ่งเป็นการขยายผลต่อไปนะครับ
ในจำนวนตามหมายจับนี้เป็นครูเป็นกี่รายครับ
มีข้อมูลนะ
แทบทั้งหมดครับ
ส่วนใหญ่เป็นครูทั้งหมดซึ่งตรงนี้อาจจะเป็น
จากทั้งต่างชาติ
เหตุผลที่เขาอ้างที่จะอยู่ต่อที่จะขอพำนักอยู่ต่อในประเทศนะครับ
ท่านคะเวลาจะมีวีซ่าการเป็นครูได้เนี่ย สถานศึกษาค่ะต้องออกเอกสารอะไรให้เขาไปยื่น work permit นะคะ ทำไมมันถึงเป็นครูได้นานขนาดนี้ค่ะยืนระยะนานอย่างนี้
ตรงนี้มี
ต้องประสานตมยังไงไหมคะ
นั่นเป็นกระบวนการเรื่องวีซ่า
หรือว่าสถานศึกษาเองเอื้อหรือเปล่าเนี่ยค่ะ
เดี๋ ยวตรงเนี้ยรายละเอียดมันอยู่ที่เงื่อนไขของ การให้อยู่ต่อของตม.ตรงนี้พนักงานสอบสวนก็ต้องรวบรวมข้อมูลเหล่านี้มาหรือไป ขอระเบียบหรือขอสอบปากคำในส่วนที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้ว่าทำไมไอ้การที่เป็นครูเนี่ยมันมีเงื่อนไขอย่างไรที่จะเอื้อให้การอยู่ต่อได้อย่างไรบ้างนะครับเพราะว่ากลุ่มนี้ก็อาศัยตรงนี้เป็นเงื่อนไขที่จะอยู่ต่อแล้วก็มีการมาก่ออาชญากรรมตรงนี้ก็อาจจะเป็นการแก้ปัญหาในเชิงภาพรวมในเชิงนโยบายต่อไป
เครือข่ายเนี้ยครับมีเห็นว่ามีหมายจับประมาณ20คนแต่ตั้งบริษัทปลอมเป็นร้อยกว่าแห่งเลย
ใช่
เนี่ยก็อาจจะไขว้กันไปไขว้กันมา
คือคนหนึ่งเขาเป็น 10 บริษัท
หลายบริษัทมากใช่ใช่
ใช่คนหนึ่งก็ มีชื่ออยู่เปิดในหลายบริษัทเพราะว่าของเราเนี่ยไม่ได้ห้ามในการจดทะเบียนบริษัทนะว่าจดซ้ำไม่ได้
คนหนึ่งนะครับมีมากสุดกี่บริษัทครับคนที่มา
ต้องหลายสิบ
เดี๋ยวต้องขอตรวจสอบน่าจะเป็นหลักสิบหรือหลายสิบ
และบัญชีตั้ง500กว่าบัญชีนะครับคือเขาเปิดยังไง
ทั้งตัวเองและต่างชาติให้คนไทย
เยอะจังเลย
ก็มีทั้งตัวเองแล้วก็ต่างชาติแล้วก็ให้นอมินีเปิดหรือเปิด ให้คนมาเปิดบัญชีม้าอย่างนี้ รวมๆในกลุ่มนี้512บัญชีที่ตรวจพบขณะนี้ครับ
มันเหมือนเป็นช่องโหว่ของสถาบันการเงินส่วนหนึ่งนะคะเพราะว่าบัญชีที่เจอเนี่ยหลากหลายร้อยเลยอะค่ะว่าทำไมคนกลุ่มนี้ประวัติการมาเปิดมันเยอะจังแบงค์น่าจะเกรงใจอย่างเงี้ยค่ะ
อันออกมาก่อนพรก ตอนที่แก้พรก
ตรงนี้น่าจะ ออกก่อนกฎหมายซึ่งตรงนี้กฎหมายพยายามควบคุมอยู่นะแต่อันนี้มันเป็นการกระทำความผิดที่เราตรวจสอบย้อนหลังไปครับตอนนี้มีการควบคุมแล้วว่าการเปิดบัญชีจะต้อง มีเงื่อนไขอย่างไรมีการตรวจสอบที่เข้มข้นมากขึ้นนะครับ
นะคะนอกจากตัว ที่เขาใช้แอบอ้างขายสินค้าค่ะคือมีทั้งเว็บไซต์แล้วก็เพจ Facebook ไหมคะหรือว่า
มีเพจด้วย
มีแพลตฟอร์มเจ้าอื่นด้วย
มีหลายแพลตฟอร์มมีหลายแพลต
มีหลายแพลตฟอร์มนะครับมีหลายแพลตฟอร์ม
แพลตฟอร์มดังๆเขาก็โดนเหรอ
ไม่เอ่ยชื่อแพลตฟอร์ม
มีครับ
อ๋อโทษเหรอคะ
แต่มีหลาย
ครับครับ
ก็ไม่แฝง
แต่ ใช่ครับแต่ว่าไม่ขอ เอ่ยชื่อแพลตฟอร์มต่างๆแล้วกันนะครับแต่มีเยอะมีหลายแพลตฟอร์ม
เขามีพฤติการยิง ad นะคะแบบ boost โฆษณาให้เว็บตัวเองเป็นที่หนึ่งอย่างเงี้ย
เดี๋ยวให้มีการตรวจสอบ รายละเอียด ลึกไปอีก ให้มีการสอบสวนสืบสวนสอบสวนเพิ่มเติมขยายผลก่อนนะครับ
สินค้าหรือบริการที่เขา ออกมาเป็น มา
อืม
จูงใจค่ะส่วนใหญ่เป็นแบบ
มี marketing
คือเขามีจิตวิทยานะว่ากลุ่มลูกค้าเป้าหมายของเขาเนี่ยต้องการสินค้าประเภทไหน แล้วเขาก็พยายามโฟกัสไปที่กลุ่มเป้าหมายนั้นอย่างประเทศต่างๆอย่างกลุ่ม
เรือ เรือ
สแกนดิเนเวียหรือกลุ่มอะไรเนี่ยที่ต้องการเรือหรืออุปกรณ์เรือเนี่ยเขาก็จะ
เปิดเว็บ
เปิดเว็บเพื่อขายสิ่งนั้น
คือ2,000กว่าเว็บนี่คือมีทุกภาษาอะไรเลย
ใช่ใช่
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วเขามีการสเกาหาลูกค้าพอสมควรเลยนะคะว่าคนช่วงนี้กำลังฮิตอะไร
มีหลายภาษา
ใช่
ถูกต้องเขาทำเป็นระบบ อาจจะหลอกขายตุ๊กตา
ลาบูบูอะ
วาว นะครับ ก็ตามกลุ่มเป้าหมาย
คะหมายจับ ดูเครือข่ายค่อนข้างใหญ่มากแต่หมายจับ24คนนี่คือเป็น
บางส่วน
คือตอนนี้เราในล็อตแรกว่าถ้าพยานหลักฐานเพียงพอที่จะ ขอออกหมายจับแล้วก็จับกุมมาดำเนินคดีเนี่ยเราก็ดำเนินการก่อน เสร็จแล้วถ้ามีการขยายผลถึงกลุ่มเครือข่ายเนี่ยทั้งคนไทยในต่างประเทศเนี่ยผมเชื่อว่าจะมีการออกหมายจับเพิ่มเติมนะครับ
เพจชาวต่างชาติที่จับได้มีแบบว่า มีตัวการสำคัญใหญ่กว่านั้นอีกไหมครับหรือเป็น
ตอนนี้ถือว่าระดับสูงสุด
แบบสูงสุดแล้ว
กลุ่มนี้
เท่าที่พบขณะนี้ก็เป็นกลุ่มนี้เป็นกลุ่มสูงสุดแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวต้องรอสอบสวนขยายผลก่อน นะครับ
ต้องมีเครือข่ายในต่างประเทศไหมคะเพราะผู้เสียหาย
มี
มี
มีบางคนหนีต่างประเทศก็เป็นคน
มีฮะ บางคนมีอยู่ต่างประเทศแล้วก็เราออกหมายจับไว้ด้วยแต่ตรงนั้นเนี่ยมันต้องอาศัยพรบส่งผู้ร้ายข้ามแดนหรือกฎหมายระหว่างประเทศต่างๆที่เอาตัวมานะครับอันนั้นเป็นขั้นตอนต่อไป
แต่จะต้องประสานเรื่องความเข้มงวดการมาประกอบกิจการของคนต่างชาติไหมคะโดยเฉพาะพรบนอมินีอย่างเงี้ย
ก็เดี๋ยวคงต้องมีการศึกษาตกผลึกแล้วก็คงจะมีการอันนี้เป็นในเชิงนโยบายนะ ก็อาจจะเสนอแนะไปยังรัฐบาล
ตอนนี้พบความเสียหายราว
อีกส่วน
2,000 กว่าล้านนะครับ
ครับ
แต่ถ้าเทียบกับของกลางที่ตรวจยึดได้เนี่ยมูลค่าของกลางหรือทรัพย์สินเนี่ย
อ่า
มัน cover 2,000 ล้านที่เขาได้มาไหมหรือว่า
ของในไทยมัน 8 ล้าน
ตอน
มันไปซุกซ่อนอยู่ในส่วนไหน
ตอนนี้ 350
ตอนนี้350 ล้านนะครับแต่มูลค่าความเสียหายประมาณ 2,000 แล้วก็เดี๋ยวคงจะมี
อายัดบัญชีด้วยนี่ อายัดบัญชีทั้งหมด
อายัดบัญชีเดี๋ยวคงไปเช็ค
อายัดไปแล้ว
list ดูอีกทีว่าในแต่ละบัญชีมีเงินเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะ
ตัว wallet ที่ยึดมาได้มันจะทำอะไรได้ไหมครับในเชิงการขยายผล
ปปง
ตรงนี้เดี๋ยวคงต้องร่วมกับปปง.นะครับในเงินเกี่ยวกับเงินคริปโตนี้
สมุดบัญชี500กว่าบัญชีเนี่ยค่ะเขาเปิดในโซ สาขาเดียวกันไหมธนาคารเดียวกันไหมอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าการเปิดมัน
ไม่ ทั่วเลยนะ แต่คนต้องเปิดหลายบัญชี
เปิดเป็นการทั่วไปครับไม่ได้อยู่ในเปิดในกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเปิดทั่วในทุกสาขา ในทั่วมีหลายสาขา
หลายแบงค์แล้วส่วนใหญ่เขาจะเลือกเฉพาะแบงค์สี
ในทั่วทุกภาค
ไม่ครับประมาณ8ธนาคาร
เดียวเลย
เท่าที่มีข้อมูลขณะนี้8ธนาคารนะครับ ขอบคุณนะครับ
ค่ะท่านคะ
ขอประเด็นข้างนอกด้วย
ขอเรื่อง ขอไปสตงก่อนเลยค่ะ เรื่องของคืบหน้าคดีตอนนี้หลังจากส่งสำนวนให้กับปปชแล้วมีเสียงตอบรับอะไรยังไงกลับมาบ้างไหมคะ
ผมยังไม่ได้รับ รายงานจากคณะพนักงานสอบสวนนะครับ เดี๋ยวอาจจะต้องไป รอให้มีการรายงานขึ้นมาก่อน
ค่ะ
ของสตง.
แล้ว ริววูที่เป็นตัวการสำคัญณตอนนี้ก็ยังจับไม่ได้เลย จะมีความมั่นใจยังไงว่าเราจะจับได้ตอนไหนอะไรยังไงคะ
เดี๋ยวคงตอนนี้ ทางชุดคณะพนักงานสืบสวนก็กำลังเร่ง สืบสวนติดตามอยู่นะครับหรือเขาอาจจะเข้ามามอบตัวก็ได้ นะครับ
มีวี่แววไหมคะเพราะว่าตอนนี้ คนกำลังลุ้นว่าจะจับได้หรือเปล่าเห็นบอกแค่ว่าอยู่ในประเทศแต่ก็ยังไม่มีหลักฐาน
มีข้อมูลว่ายังอยู่ในประเทศครับก็กำลังดำเนินการ
พิกัดตรงไหนอะไรยังไงอะคะ หรือจะข้ามชายแดนไปแล้ว
บอกไม่ได้ครับเดี๋ยวเขารู้แล้วเขาหนีไป
เห็นว่าDSI ทำมีสองคดีเรื่องของนอมินีแล้วก็หัวประมูลที่ไปถึงหรือยังคะ
หัวประมูลเนี่ยส่งปปช. เท่าที่ทราบนะส่งปปช. เพราะว่ามีการ
เราแยก
กล่าวหาเจ้าหน้าที่ของรัฐ
เป็นเจ้าหน้าที่ของกลุ่ม
ผมไม่ขอลงรายละเอียดแล้วกันนะครับ
ส่งไปยังครับส่งไปแล้วเหรอปปช
เปิดไป
แยกเป็นคดี
ตอนนี้แยกเป็นคดี
แยก เป็นคดี
แยกคดี
แยกคดีแต่ยังไม่ส่งนะ
ครับอยู่ระหว่างสอบสวนอยู่ระหว่างสอบสวน
ไม่ แน่ใจว่ามีการประชุมไปแล้วแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าส่งเมื่อไหร่ยังไง
และ ที่เกี่ยวข้องกระทำผิดมีกี่รายครับมีเอกชนด้วยหรือรัฐด้วยยังไงบ้าง
มีทั้งสองในทั้งสองส่วน
ครับประมาณกี่คน
<laughs> ไม่ระบุดีกว่านะครับ
หมายถึงว่า
คือตรงนี้จริง
ที่ส่งให้ปปชเพราะว่ามีคนมากล่าวหาข้าราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องถูกไหมคะ
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
เราก็เลยต้องให้ปปชไต่สวน
ถูกต้องคือถ้าเป็นกรณีที่เจ้าหน้าที่ของรัฐกระทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่เนี่ย กฎหมายให้อำนาจของปปช.เป็นผู้ไต่สวนครับ
เจ้าหน้าที่สตงไหมครับ
เป็นผู้บริหารระดับสูงได้ไหมคะที่เกี่ยวข้องเพราะว่า
ในสตง
ตรงนี้ไม่ขอระบุนะครับไม่ขอระบุ
จะส่งเมื่อไหร่อะไรยังไงคะ
สำนวนหัวประมูลจะส่งเมื่อไหร่
มีการวางกรอบไหมคะว่าต้องส่งปปช
ท่านรองส่งมาเลย
ส่ง
อันนี้ท่านรองที่
ขออนุญาตเสริมพอดี
มันในคดีมันจะมีสองภาคใช่ไหมครับคดีก็จะเป็นคดี นอมินีกับคดีฮั้วอันนี้คดีนอมินีเนี่ยเราควบคุมตัวผู้ต้องหามันจะครบฝาก 4เราก็ต้องรีบสั่งสำนวนอันนี้พอดีท่าน อธิบดีท่านมอบหมายขณะนั้นท่านติดภารกิจนะครับ ก็ได้ส่งสำนวนไปเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนคดีฮั้วเนี่ย ก็แยกมาเป็นอีกสำนวนหนึ่งอยู่ระหว่างการสอบสวนอยู่ครับนะครับก็จะเร่งรัดดำเนินการอยู่นะครับ
ที่ไม่สอบสวนนี่สอบใครมาแล้วบ้าง
ครับตอนนี้ขอเป็นมันเป็นข้อมูลในสำนวนนะเป็น ต้องเก็บไว้ก่อน
ได้ข้อมูลมาจากผู้บริหารระดับสูงไม่ว่าจะเป็นอดีตผู้ว่า
ก็ ไม่มีประโยชน์มีประโยชน์หมดนะครับก็ทางคณะกรรมการสอบสวนก็ ตั้งใจแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานก็อย่างที่ท่านอธิบดีก็พูดทุกเรื่องนะครับตั้งแต่ตอนนี้มันไม่ใช่2สนะไม่ใช่สวสตงนะอันนี้สสแกมเมอร์นี่เป็นเรื่องที่3นี่ก็3สแล้ว ก็ พยายามยึดตามกรอบอำนาจของกฎหมายแล้วก็ยึดของความถูกต้องทั้งข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานเพื่อจะรวบรวมพยานหลักฐานอย่างถูกต้องแล้วก็ให้รวดเร็วนะครับที่สำคัญก็ต้องเปิดโอกาสให้เขาได้รับความเป็นธรรมด้วยซึ่งผมขออนุญาตเสริมท่านอธิบดีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องนี้นะครับตอนนี้ผู้เสียหายที่เป็นคนไทยเนี่ยประมาณ50ใช่ไหมครับที่เมื่อกี้ที่บอก เราก็อยากจะประชาสัมพันธ์ให้ผู้เสียหายที่ถูกหลอกนะครับ ให้เข้ามาพบพนักงานสอบสวนเพื่อให้รู้ว่าเขาโดนหลอกโดยเว็บไซต์ปลอมทั้ง 2,000 เว็บไซต์นี้หรือเปล่านะครับมาพบทางกองคดีเทคโนนะครับเพื่อจะได้ สามารถที่จะ เยียวยาทรัพย์สินนี้ได้นะครับดังนั้นที่ท่านอธิบดีท่านบอกคือขณะนี้เราได้ทรัพย์สินเนี่ยประมาณ350ก็คือตัว wallet 300 บวกทรัพย์สินอื่นแต่ที่สำคัญคือเรารอทางธนาคารแจ้งเรามาว่าทั้ง300กว่าบัญชีที่เราฟรีซไปเนี่ย มีมูลค่าเท่าไหร่นั่นคือความเสียหายในส่วนของแพ่งที่ทางผู้เสียหายจะได้รับในการเยียวยานะครับส่วนทางคดีอาญาก็เราก็ดำเนินคดีอาญากับผู้กระทำผิดนะครับเราแยกเป็น2ส่วนในส่วนนี้เราก็จะประสานปปงเพื่อดำเนินการในส่วนของทางแพ่งนะครับเพราะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องฟอกเงินด้วยมันมีความผิดมูลฐานก็คือฉ้อโกงประชาชนนะครับ แล้วที่สำคัญที่สุดคือเราอาจจะต้อง ในการทำงานนี้ให้เกิดความสำเร็จเราได้รับความร่วมมือจากทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติทางตม.นะครับให้บูรณาการร่วมกันกับเราทำให้เราสามารถขยายผลในการติดตามรวบรวมพยานหลักฐานในครั้งนี้ให้เกิดความสำเร็จด้วยครับ
ขอบคุณนะครับ
ไหนๆวันนี้เจอแล้วขออีกเรื่องเดียวขอ
เรื่องอื่น เรื่องอื่น
ครับขอบคุณมากครับ <laughs> ท่าน
มีมาเรื่อง
ใช่ขอเรื่องนึงค่ะเรื่องฉีกแตงโมนิดนึงค่ะเห็นบอกว่ามีคนตั้ง
อื่น ผมยังไม่ได้รับรายงาน
ข้อ สังเกตว่าเอ๊ะทำไมเรื่องแตงโมเนี่ยท่านอธิบดีหรือ รองหรืออะไรไม่เคยพูดเลยมีแต่พี่ยักษ์พูดอยู่คนเดียวมันสะท้อนให้เห็นว่ามันไม่มีความเป็นเอกภาพในองค์กรหรือเปล่าตอบนิดนึง
ไม่ครับไม่ครับไม่ครับเพราะว่าเรามอบหมายให้ผู้เชี่ยวชาญณัฐพลเป็นคนดำเนินการไป แล้วก็เดี๋ยวถ้าเรารับรายงานเดี๋ยวผมจะมาแถลงเองนะครับนะ
ท่านอธิบดีคะ
ขอเรื่อง
เกียรติภูมิที่สูงส่งยิ่งใหญ่ เราภาคภูมิใจทั่วไทยศรัทธา DSI รับใช้ปวงประชา เป็นที่พึ่งพาปกป้องพ้องไทย รักสามัคคีคือกรมสอบสวนคดีพิเศษ คลี่คลายคดีไม่ว่าซับซ้อนเพียงใด เรากล้าเราแกร่งทั้งกายและใจ ไม่เคยหวั่นไหวต่ออุปสรรคนานา ไม่สยบยอมต่อสิ่งที่ผิด ไม่เกรง